แฟนผู้ชายไม่ไม่รู้สึกรำคาญเหรอเสียงผู้หญิงจะจะจะขนาดเนี้ย
เป็นอย่างแรกเลยนะที่ชอบ เสียงอะ
คืออะไรอ่ะ
ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรมีคนเดียวในโลก พี่พีทฟีเวอร์ อบอุ่นเป็นพ่อไมโครเวฟ ถึงพี่พีทจะเป็นของผู้หญิงทุกคนบนโลก แต่ว่าผู้หญิงคนเดียวของพี่พีทนั้นก็คือกบแก้มบุ๋มชนะเลิศจ้า
เขาจะเติมความหวานตลอด แล้ววิดีโอคอลมาเห็นหน้าเราเขาจะบอกว่า อุ้ยหนูน่ารักจังเลยเฮ้ยหนูน่ารักอะหนูตลก หนูร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย เราร้องเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเขาก็จะบอกว่าเอ้ยหนูน่ารักร้องให้ฟังอีกอะไรอย่างเงี้ย
ดูจากสายตาในแต่ละครั้งที่พี่พีทมองแก้มบุ๋มนะครับ ก็คือความปรารถนาดี ขนาดว่าไม่ใช่แฟน แค่เห็นสาวๆชาวโซเชียลก็ยังเขินตัวเป็นเกลียวครับ
君の虜になってしまえばきっとこの
แม้จะเป็นคู่รักที่
夏は
character ดูแตกต่างนะครับ แต่ก็คบกันมานานถึง สี่ ปีแล้ว แทบไม่เคยทะเลาะกันเลย วางแผนอนาคตไปถึงขั้นมีลูกมีหลาน อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า เวลาพี่พีทพูดถึงแก้มบุ๋มแต่ละครั้ง สัมผัสได้เลยว่า